สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้น้องตีพาเลาะที่ไหนรู้ไหมคะพาเลาะอยู่เขตชนบทหรือว่าเขตบ้านนอกว่าภาษาบ้านน้องตีก็แล้วกันเนาะบ้านนอกอยู่ที่เขตบ้านนอกอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะนี่คือเขตถ้าน้องตีเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นเขตบ้านนาหนองทุ่มนะคะบ้านนาหนองทุ่มนี่ก็น่าจะขึ้นกับตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะนี่แหละค่ะก็เป็นถนนนะคะเป็นถนนทางไปไร่ไปนานี่แหละค่ะทุกคนแต่ว่าทุกคนสังเกตดูนะคะทางไปไร่ไปนาอยู่ที่ฝั่งไทยสะอาดมากนะคะที่ว่าสะอาดนี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคนสังเกตดูนะคะว่าสองข้างทางไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวานะคะปกติมาไร่มานานี่เนาะทุกคนอ่าก็จะมากินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาอาจจะมีขยงขยะนำข้างทางนี้อยู่ที่เมืองไทยไม่มีขยะนะคะคือเพื่อนมีระเบียบนะมากเลยนะคะในการกำจัดขยะในการอยู่การกินแม้ว่าแม้กระทั่งตามเถียงไร่เถียงนาตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยเพื่อนกินแล้วเพื่อนก็จะเก็บกลับบ้านนะคะเก็บกลับบ้านอันไหนที่ขายได้เพื่อนก็ขายอันไหนที่เพื่อนแยกไว้อ่าอันไหนที่ทิ้งเราเพื่อนก็ค่อยทิ้งอันไหนที่สามารถเก็บทอนไว้แล้วเอาไปขายก็ขายได้นะคะขยะอยู่ที่เมืองไทยนะคะมีค่ามีราคามีความหมายทุกชิ้นนะคะทุกชิ้นแม้กระทั่งเศษอาหารบางอย่างเนาะเศษอาหารบางอย่างหรือว่าเศษขยะที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีค่าแต่ว่ามันมีค่าสามารถผลิตน้ำมันสามารถผลิตอ่าเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเทคโนโลยีอยู่ที่ฝั่งไทยบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากเลยนะคะขยะทุกชิ้นขยะทุกอย่างมีค่ามีราคาเหมือนแบบถ้าจะพูดก็คล้ายๆถ้าใครมีขยะขายก็คล้ายเหมือนมีทองคำในมือนะคะนั่นแหละค่ะวันนี้พาทุกคนชมบรรยากาศตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศบ้านๆนะคะวิถีชีวิตแบบบ้านๆคนอีสานนะคะสมัยนี้เพิ่นไม่ค่อยใช้แรงงานคนเกี่ยวข้าวแล้วนะคะเพิ่นใช้รถเกี่ยวข้าวกันค่ะดูนะคะถนนหนทางบรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศดีแล้วก็นี่ค่ะถนนหนทางถ้าไม่เขาเรียกว่าถ้าใบไม้ไม่หล่นก็ไม่มีเศษถุงยุงถุงยางแม้กระทั่งทางหมู่บ้านตามหมู่บ้านนะคะทุกคนแม้กระทั่งตามหมู่บ้านนี่ค่ะมันก็จะมีถังขยะตั้งอยู่หน้าบ้านทุกหลังทุกหลังทุกถังเลยนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาขยะมาทิ้งนะคะเป็นที่เป็นทางนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะดูนะคะแม้กระทั่งคลองน้ำทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนนะคะทุกคนนำคลองนุงของน้ำอะไรก็ไม่มีนะคะเพิ่นกำจัดขยะได้ดีเยี่ยมมากๆบรรยากาศก็ดีดีนะคะทุกคนนะคะนี่คือความเป็นระเบียบวินัยและความสะอาดนะคะถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลยสะอาดและ สะดวกสบายจริงๆค่ะนี่ค่ะดูนะคะ นี่ทางแบบเรียกว่าทางรอบรอบนอกหมู่บ้านนะคะทุกคนรอบนอกหมู่บ้านช่วงนี้ข้างหน้าเกี่ยวข้าวต่อข้างหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็ต่อด้วยอ้อยนะคะทุกคนถนนชนบทหรือเขตชนบทค่อนข้างจะคึกคักนะคะค่อนข้างจะคึกคักแล้วก็ อ่าเนี่ยค่ะอันตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะคะเป็นถนนคอนกรีต นะคะ ช่วงนี้นะคะถนนดูนะคะสะอาดสะอ้านมากๆนะคะถ้าใบไม้ไม่หล่นก็ไม่สกปรกนะคะทุกคนถ้าใบไม้ไม่หล่นก็ไม่เปื้อนนะคะถ้าจะให้มีถุงยุงถุงยางนี่ ไม่ค่อยมีนะคะหายากมากนะคะที่จะมีขยะอะไรทิ้งตามถนนนอกจากว่าจุดไหนที่มีถังขยะและอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรหมาหรือว่าสุนัขไปควดไปเขี่ยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนถึงจะปลิวออกมาได้นะคะแต่ว่าพูดถึงว่าถนนอยู่ที่เมืองไทยขนาดในป่าในเขาทางไปไร่ไปนายังสะอาดหมดจดนะคะไม่มีเศษขยะไม่มีเรียกว่าไม่มีเศษถุงยุงถุงยางนำท้องถนนนำสองข้างทางเงี้ยค่ะเพิ่นจะทิ้งเพิ่นจะมีจุดทิ้งนะคะเพิ่นจะมีจุดทิ้งอ่าอย่างเช่นน้องตีเคยเห็นอยู่บ่อขยะนะคะเพิ่นจะมีอ่าแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่อาทิตย์หนึ่งบางครั้งบางหมู่บ้านเพิ่นก็มาเก็บอาทิตย์ละครั้งเนาะเพิ่นจะมาเก็บตามถังขยะหรือว่า บาง ไม่ใช่บางเลยค่ะทุกคนแทบจะหมู่ เห็นโดยเฉพาะหมู่บ้านน้องตีเนาะน้องตีเห็นอ่าเพิ่นเอาขยะไปทิ้งจุดจุดทิ้งขยะแล้วเนาะก็จะมีคน อ่าเขาเรียกว่าคนมาเก็บขยะนะคะเก็บขยะคัดแยกขยะไปขายนะคะหูแต่ว่าคนที่เก็บขยะขายหรือว่าคัดแยกขยะขายในวันวันหนึ่งเพิ่นได้หลายร้อยหลายพันนะคะทุกคน บางคนน่ะฟุกๆวันหนึ่งได้เป็นพันกว่าสองพันนะคะบางครั้ง ถ้าว่าอย่างไม่ได้เดือนหนึ่งหมื่นกว่าสองหมื่นนะคะเก็บขยะขายนะคะนี่ค่ะถนนนะคะนี่เป็นถนนคอนกรีตโอ้โหสะอาดสะอ้านมากๆนะคะแล้วก็แถวนี้เนาะก็จะเป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างนี้ค่ะนี่คือวิวและธรรมชาติตาม หมู่บ้านชนบทอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะนี่แหละค่ะนาเฮ็ดนาก็เฮ็ดนานาเฮ็ดสวนก็เฮ็ดสวนแล้วก็ส่วนเขตนี้ส่วนใหญ่น้องตีจะเห็นเพิ่นปลูกข้าวเนาะแต่ว่าเขตบ้านน้องตีเพิ่นจะปลูกอ้อยเป็นจำนวนมากและปลูกข้าวก็จะมีจำนวนน้อยพอได้อยู่ได้กินนะคะแต่เขตนี้เพิ่นน่าจะปลูกข้าวเป็นธุรกิจเลยหรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากน้องตีเห็นเพิ่นปลูกข้าวปลูกข้าวคนหนึ่งละหลาย ไร่นะคะคนหนึ่งหลายไร่แล้วก็ผลผลิตเพิ่นก็ค่อนข้างดีนะข้าวเพิ่นเป็นเม็ดเป็นหน่วยดีมากแล้วก็น้ำหนักก็ดีด้วยนะคะเห็นว่าปีนี้ข้าว นะคะข้าวราคา ตันละนะคะ อ่าถ้าพูดเป็นกิโลกิโลละ แปดบาทนะคะแปดบาทแปดบาทเป็นข้าวเกี่ยวมาสดๆนะคะแปดบาทเก้าบาทสิบบาทนะคะถ้าเป็นข้าวแห้งก็เป็นราคาหนึ่งแล้วก็ราคาข้าวเหนียวที่เพิ่น อ่าสีออกมาแล้วเป็นข้าวเป็นข้าวสารนะคะทุกคนก็ถือกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งประมาณพันกว่าบาทพันสามพันสี่พันห้าแล้วแต่ราคาข้าวแล้วแต่ละรุ่นของข้าวนะคะทุกคน แต่ละข้าวแต่ละชนิดอาจจะไม่เหมือนกันนะคะข้าวเจ้าข้าวเหนียวราคาจะแตกต่างกันนะคะนี่แหละค่ะคือถนนหนทางตามแต่ละหมู่บ้านนะคะตอนนี้น้องตีก็ว่าจะใช้ทางลัดลัดนะคะทุกชอบไปทางลัดนะคะทุกคนทางลัดถึงแม้ว่าจะมีเป็นทางลัดนี่แบบผ่าป่าผ่าดงผ่าทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ถนนหนทางนี่เอาค่ะทุกคนน้องตีไม่ได้อวยเปล่าๆนะคะทุกคนน้องตีไม่ได้พูดแบบลอยๆนะคะที่นี่คือหลักฐานเด็ดเลยนะคะหลักฐานที่น้องตีพาทุกคนมาชมมาสัมผัสมา ขับรถเลาะๆๆไปเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคนกว่าจะออกถึงอำเภอแก้งคร้อนะคะทุกคนก็จะออกถึงอำเภอแก้งคร้อเพราะว่า ถนนเส้นนี้นะคะ มีแต่ป่ามีแต่เขานะคะทุกคนมีแต่ป่านะคะไม่มีเขาหรอกค่ะมีแต่ป่านะคะ สองข้างทางแล้วก็จะมีทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นรั้วเป็นสวนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะเขตนี้ก็จะเป็นเขตแถวบ้านอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะตามนั้นละทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะมีทุ่งนา แต่ส่วนใหญ่เพื่อนจะเกี่ยว ใช้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเนาะมันก็จะเสร็จเร็วนะคะเสร็จเร็วประหยัดค่าแรงประหยัดค่าประหยัดต้นทุนไปเยอะมากนะคะนี่คือถนนนะคะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะทุกคนในราคาถนนนะคะเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นทางตัดผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะบรรยากาศก็เพิ่นใช้รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวอยู่ที่ฝั่งไทยก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อทั้งรถเกี่ยวข้าวที่ผลิตด้วยฝีมือคนไทยเดี๋ยวนี้ทันสมัยสุดๆนะคะทุกคนซึ่งมีชื่อเสียงไปไกลมากเลยนะคะ รถเกี่ยวข้าวฝีมือคนไทยถ้าพูดถึงรถเกี่ยวข้าวเนาะทุกคนก็ ส่งออกขายทั้ง นอกประเทศแม้กระทั่งลาวเวียดนามนะคะหรือแม้กระทั่งพม่ากัมพูชาหรือว่าออกไปถึงเขาเรียกว่าประเทศอะไรที่กำลังมีชื่อเสียง เดี๋ยวนี้นะคะนั่นแหละค่ะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะนี่คือถนนตามเขตชนบททางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนอยู่ที่ฝั่งไทยนะคะ บรรยากาศก็ดีนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นถนน ทางเข้าหมู่บ้านอันนี้น่าจะเป็นเขตบ้านหนองมะเขือนะคะนะคะถังขยะตั้งเรียงรายนะคะถนนนี้กำลัง อ่าปรับปรุงนะคะปรับปรุงแล้วการปรับปรุงนี่เพิ่นเกตถนนออกใหม่นะคะทุกคนเพิ่นเกตถนนออกเพื่อจะใช้ อ่ามี เพื่อจะทำถนนใหม่ละค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเพิ่นกำลังปูเพิ่นเรียกว่าเกตออกให้สะอาดนะคะแล้วก็เพิ่นก็จะอาจจะปูยางทับหรือว่าปูคอนกรีตทับต่อไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะถนนนะคะดูสังเกตแต่ละหน้าบ้านแต่ละหน้าบ้านนะคะจะมีถังขยะหนึ่งถังสองถังตรงไหนที่เป็นร้านค้าร้านขายเพิ่นก็ให้ไปสองถังอย่างเงี้ยค่ะนะคะขยะเพิ่นจะทิ้งเป็นที่เป็นทางไม่มีเศษไม่มีขยงขยะนำริมถนนนำคลองนะคะ ทางไปไร่ไปนานี่ก็สะอาดสะอ้านไม่มีถุงขยะอะไรปลิวว่องแว่งว่องแว่งนะคะแม้กระทั่งนำนำเถียงไร่เถียงนานะคะทุกคน แม้กระทั่งนำเถียงไร่เถียงนาเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็เก็บกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนี่คือความตื่นตัวความมีระเบียบวินัยและมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนไทยนะคะ ถ้าพูดถึงว่าคนไทยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะคะทุกคนเรื่องรักความสะอาดเรื่องรักความ อ่าความมีเมตตากรุณาความมีน้ำใจเอื้อเนื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นผู้ให้นะคะเป็นผู้ให้ด้วยแล้วก็เป็นผู้รับด้วยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะน้องตีก็เพิ่งสัมผัสได้มาอยู่กับมาอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละนะคะทุกคนได้สัมผัสหลายสิ่งหลายอย่างได้สัมผัสถึงเรื่องราวต่างๆได้รับรู้ถึงถึงความเจริญและได้รับรู้ถึงน้ำใจอันดีงามของคนไทยน้ำใจอันมีค่าของคนไทยบอกได้เลยคนไทยถ้ารักรักจริงนะคะถ้าได้เกียรติเกียรติแรงมากนะคะทุกคนน่ากลัวนะคะ <laughs> น่ากลัว <laughs> นั่นแหละค่ะเท่าที่น้องตีได้สัมผัสมาส่วนมากคนไทยจะมีน้ำใจส่วนถนนจุดนี้นะคะเป็นถนนลูกรังนะคะเป็นทางตัดผ่านทางพื้นที่ไปไร่ไปนาหรือว่าไม่ เป็นพื้นที่ทางไปนาพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ นั่นแหละค่ะ อ่าตรงนี้น้องตีก็เลยขอมาใช้เพื่อจะลัดออกสู่ ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะคะเพื่อจะไปสู่อำเภอแก้งคร้อนะคะเพราะว่าเป็นทางลัดที่ใกล้มากนะคะชมวิวและธรรมชาตินะคะที่บนท้องทุ่งไร่ทุ่งนาหมากผลของการทุ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนามา หลายเดือนนะคะโอเคนะคะคลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ